วันนี้เราออกมาเดินเล่นนะคะ ก็มาเจอ เขาเรียกว่าของที่ แต่ละตำบลหรือว่าแต่ละ suburb เนี่ยเขาก็จะมีวันให้ทิ้งถังขยะนะคะ วันทิ้งถังขยะ ก็คือสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ รัฐบาลเขาเรียกว่า council หรือว่าอบตบ้านเราเนี่ยแหละ ก็จะเอาไปทิ้งให้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราเดินมาเจอ แล้วเรา พบว่ามัน คุณภาพยังดีๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาไปใช้ที่บ้านได้นะคะ ทุกทุกทุก ทุกสองวันของหนึ่งเดือนนะคะ ทุกๆสองวันของเดือนนะคะ สามารถทิ้งขยะชิ้นใหญ่แบบนี้ได้นะคะ ก็จะมาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้เราก็สามารถ นะคะเอาไปใช้ได้ทันทีนะคะ วัฒนธรรมบ้านเขานี่จะดีมากนะคะ ถ้าสมมติว่าของอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ในบ้านก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเก็บไว้นะคะ อย่างนี้ รูป สวยๆเอาไปแต่งร้านกาแฟไปแต่งร้านอาหารได้นะคะ ร่ม เก้าอี้ ที่นอนนะคะ ใช้ได้หมดเลยเขาจะมาวางไว้หน้าบ้านอย่างนี้นะคะ ทุกๆทุกๆ
เดือนละสองครั้ง
นะคะเก้าอี้สวยๆอยู่เลย นะคะ ไม้ยังดีๆอยู่เลยนะคะ แต่เราก็ ไม่ได้ใช้เราก็ไม่เอา ทุกหน้าบ้านทุกคนก็จะมาวางไว้แบบนี้ นี่ที่นอน ชั้นวางของถังขยะเล็ก เตารีด เครื่องอบขนมปัง อันนี้อะไรไม่รู้ ของทิ้งของเก่า นี่ไม้ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ อยากได้ ยังใช้งานได้อยู่นะคะเป็นเครื่องตัดหญ้าสมัยเก่า นี่สิ่งที่เราได้มาฟรีนะคะ เป็น ที่ตากผ้า สามารถปรับระดับได้ สามารถปรับระดับได้นะคะ นี่เราใช้ได้นี่ได้ฟรีนะคะ ที่นี่วัฒนธรรมเขาจะดีนะถ้าเราเขาไม่ต้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ต้องการก็เอาไปทิ้งนะคะใครไม่มีใช้ก็มาเอาฟรีได้ถ้าเหลือจากนั้นก็เดี๋ยวทางอบตเขาซิลเขาก็จะ มาเอาไปทิ้งให้นะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะไม่เก็บขยะกันนะคะออกมาออกกำลังกายแล้วก็ได้ของกลับบ้าน กลัวคนมาขโมยต่อแล้วก็เดินไปแล้วถือไปอย่างนี้นะคะ นี่คือเป็น เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะคะ อยู่ออสเตรเลียเนี่ยอากาศไม่ค่อยดี ไม่มีหน้าฝนแต่ฝนตกทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนอากาศดีเราก็ต้องฉวยโอกาสมาออกกำลังกาย ไม่งั้นเราก็ต้อง ติดอยู่ในห้องนะคะ เพราะว่า มันหนาวอ่ะ มันไม่อยากออกมา แต่วันนี้ คือฝนตกไปแล้วรอบเช้านะคะนี่แดดออกมาแล้วเกือบเที่ยงแล้วนะคะเนี่ย เที่ยง นะคะ ออกมาแล้วก็ได้ของฟรีเข้าไปซื้อน่าจะ เป็นร้อยเหรียญอยู่ ไม่รู้ว่า เขาอาจจะย้ายบ้านก็ได้นะคะเขาไม่เอา เดี๋ยวเราเดินดู รอบๆแถวนี้ก่อนนะคะเผื่อเราจะได้ที่หนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะแหละ แต่ว่าอย่างยกตัวอย่างนี้นะคะ เป็นเตียงนอนเด็กนะ ถ้าใครมีลูกกำลังจะคลอดนะคะ ก็มาเอาไปทาสีใหม่ได้ แหมก็ไม่ต้องใช้ของใหม่ตลอดก็ได้หรอก อันนี้ก็มันเปียกฝนแล้วก็ไม่น่าเอาหรอก แต่ว่าตรงตู้เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ตรงตู้ผู้ดิเขาเรียกว่าเตียงเด็กค่ะ เตียง เตียงเด็ก เตียงเด็กเล็กนะคะ มีน็อต มีอะไรให้ด้วยนะ มีน็อตตรงนี้ให้ด้วย ก็น่าจะ ใครเป็นช่างนะคะ ก็มา collect ได้ แล้วก็ไปปรุงใหม่นะ ไปดูอีก เต็มเลยนะคะ ทุกทุกบ้านเลย เอามาทิ้งค่ะ เครื่องดูดฝุ่น เก่าไม่ใช้ไม่ได้แล้ว กา หมอนหม้อไห ชั้น เรียกว่าตะกร้าเนี่ย ก็เอาไปใช้ได้นะ อ่ะมันแตกนะคะ ไม่เป็นไร ไปดูที่ใหม่กันนะคะ ก็กิจกรรมสนุกๆนะคะ วันว่างๆเราก็ออกมาเดินเล่นอยู่แล้ว เผื่อเราก็ มาดู ขยะเผื่อเรานำไป รียูสได้นะ ช่วยโลกร้อน นี่เป็นเก้าอี้นะคะ ยังดีๆอยู่เลย ชุดเขาเรียกว่าเก้าอี้ชุดสนามนะคะ เก้าอี้ครบนะคะสี่ตัวก็ โต๊ะก็ครบนะคะ อันนี้เป็น เหมือนชั้นวางของในห้องครัวนะคะ ดีมากเลย เราก็เดินไปเดินมาก็เห็น คนก็ขับรถนะคะ แล้วก็มา collect ก็คือมาเอามา take แล้วบิด ก็คือสิ่งที่เขาต้องการไปก็ค่อนข้างเยอะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ช่วยโลกนะคะ ช่วยโลกร้อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ติดตามชมกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ